ประมาณนี้แหละ 3 2 1 สวัสดีค่ะ เย้ กลับมาอีกแล้ว หลังจากที่คลิปแรกเราปล่อยไปประมาณแบบเกือบเดือนแล้ว แล้วก็เราก็กลับมาในคลิป EP ที่ 3 เย้ <laughs> ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย ช่วงเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้องๆรอผลหรือเปล่า หรือว่าม.6 กำลังเตรียมตัวที่จะสอบเข้า ในช่วงนี้เนี่ยมีคนเข้ามาถามไปเยอะมากๆเหมือนกันเกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวสอบของไปตอนช่วงที่ไปสอบเข้ามหาลัย ก็เลยเรามาทำเป็นคลิปกันดีกว่านะคะ <laughs> เพราะว่านั่นจะได้พูดแบบว่าอะไรได้มากกว่าอะไรอย่างนี้ มาเอางี้ดีกว่า ตอนแรกเนี่ยก็เดี๋ยวขอย้อนไปตั้งแต่ตอนที่จะเข้าวิศวะเลยละกัน ก็ตอนที่เข้าวิศวะนะคะ ไป ตัดสินใจที่จะเข้าวิศวะแบบจริงๆจังๆ แบบจริงๆเลยนะ คือ <laughs> ประมาณช่วงม.6 เทอม2 ตอนปิดคริสต์มาส ก็คือตอนเดือนธันวา แล้วก็สอบตอนเดือนกุมภาก็เหตุผลที่ไปแบบรู้ตัวช้ามากก็เพราะว่า อุ้ยทำไมมันมืดจัง ไม่มืดละ ก็เหตุผลที่ไปรู้ตัวแบบช้ามากว่าจะเข้าวิศวะแบบจริงๆจังๆ คือจะเข้าวิศวะแน่ๆตอนม.6 เทอม2 เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือไปอยากเข้าหมอมาตลอดเวลาเลย ตั้งแต่แบบม.3 อะอยากเข้าทันตะ พอขึ้นมาม.4 จนถึงแบบม.6 อะอยากเข้าหมอ อยากเป็นแบบศัลยแพทย์ อยากเป็นหมอหัวใจ เพราะว่าดูซีรีส์ดูหนัง โดยเฉพาะตอนช่วงที่ดูแบบเกี่ยวกับหมอผ่าตัดเยอะๆ ยิ่งแบบอยากเข้ามามากก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอยากเข้าหมอ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยทำให้ไปมาตัดสินใจเข้าวิศวะตอนม.6 เทอม2นั่นเอง แบบเป็นช่วงที่รู้ตัวแน่ชัดมากๆ พอรู้ตัวตอนม.6 เทอม2ปุ๊บ ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแผนการอ่านหนังสือจากการเตรียมตัวของหมอ ต้องรีบเปลี่ยนมาเป็นของวิศวะทันที ซึ่งไปก็มีเวลาแค่2เดือน แต่ว่าตอนช่วงนั้นที่เตรียมเนี่ย โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไปอ่ะมีเรียนพิเศษเก็บมาเรื่อยๆอยู่แล้วแบบเรียนวิทย์เนี่ยเรียนฟิสิกส์เรียนเลขเรียนเคมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่ายอมรับว่าตอนช่วงนั้นที่ไปเรียนของฟิสิกส์เนี่ย ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น คือเรียนนะ แต่ว่าแบบ เราไปเก็บวิชาอื่นเยอะมากกว่า เพราะว่าตอนนั้นอยากเข้าหมอมากๆ แต่พอรู้ตัวว่าเฮ้ยเราอยากเข้าวิศวะแล้ว เราก็เลยต้องรีบกลับมาย้อนอ่าน แล้วก็ย้อนทำโจทย์ของฟิสิกส์แล้วก็ของพวก PAT 3ต่างๆ ที่เคยเรียนไปแต่ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเลย ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเวลา2เดือนนั้นไปแบบอัด PAT 3เยอะมาก โดยอัดของไปก็คือต้องเริ่มตั้งแต่แบบ basic ใหม่ เพราะว่าไปเป็นคนที่ basic ไม่แน่นเลย คือคิดสภาพเด็กที่เรียนแต่อังกฤษ เรียนแต่แบบคือไปได้แต่อังกฤษตอนนั้นนะแล้วแบบกลายเป็นว่าเอ้ยเราต้องเอาฟิสิกส์ให้มันเยอะนะด้วยความที่ว่ารอบ3อะ PAT 3ใช้ต้อง 60% ใช่ปะแล้วมันมีแบบเด็กคนอื่นอีกมากมายที่เขาเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้หรือว่าแบบคนที่เขาเรียนเยอะมาก่อนอะ ก็คือน่าจะได้แบบมากกว่าไปไปขั้นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นไปต้องทำยังไงให้ไปแบบว่าตามเขาให้ทันก็เลยแบบโห หนักหน่วงมากอะช่วงนั้น ก็นั่นแหละก็เลยแบบเป็นจุดเล็กๆว่าไปเริ่ม เตรียมตัวตอนไหนก็คือม.6 เทอม2อย่าทำตามนะ <laughs> ไปเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆสำหรับข้อนี้ทำไมไปแบบมารู้ตัวตอนนั้นว่าอยากเข้าวิศวะใช่ไหมคือเอาจริงๆแล้วอะความฝันไปอะเรื่องวิศวะมันมีมาตั้งนานแล้วแบบนานมากๆเหมือนกันซึ่งไอ ถ้าแบบเป็นเหตุการณ์เต็มถ้าไปฟังนะคะก็สามารถย้อนกลับไปฟังที่คลิปแรกได้เดี๋ยวไปทิ้งลิงก์ไว้ตรง description box เนาะ แต่ว่านั่นแหละแล้วเหมือนเป็นแบบเป็นความฝันที่เราแบบพับโปรเจกต์เก็บไปจนพอตอนนั้นปุ๊บเรารู้ตัวแล้วว่าหมออ่ะไม่น่าใช่ทางของเราจริงๆด้วยการที่แบบว่าเราจะเริ่มรู้ตัวตอนที่เราต้องเตรียมวิชานั้นๆนะเพราะว่าไอ้วิชาที่เราใช้สอบอะส่วนมากอะมันก็เป็นวิชาที่เราจะต้องใช้เรียนจริงๆถูกปะซึ่งตอนหมอตอนที่ไปเตรียมของหมออะไปรู้เลยว่าไปไม่ไหวแน่ๆ ไม่ไหวหนึ่งไม่ชอบสองก็เลยแบบโอเคแต่พอมาของวิทย์วาแล้วอะพอเรามานั่งแบบอ่านฟิสิกส์อ่านอะไรอย่างเงี้ยคือรู้ตัวนะว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งขนาดนั้นแต่ว่า แบบชอบอะรู้สึกแบบว่าอยากค้นหาต่อก็เลยแบบว่าโอเคทางเนี้ยน่าจะมาถูกทางแล้วแล้วก็อยากสร้างบ้าน <laughs> เราแบบเราอยากมีบ้านเราอยากมีบ้านที่เราเป็นคนสร้างเองเราอยากเป็นคนที่ควบคุมการก่อสร้างอยากไปตีกับสถาปนิก ความฝันสูงสุดคือการไปตีกับสถาปนิกนั่น ต่อมา ตอนช่วงสอบทีเนี้ยตอนสอบอะมันมากมันในที่นี้คือใครเคยดูไอคลิปตอนที่ไปสอบ PAT 3ใช่ปะคือช่วงนั้นอาจจะเห็นได้เลยว่าแบบไปเครียดมากคือด้วยความที่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวจริงๆแบบ2เดือนเพราะว่าแบบรู้ตัวช้าใช่ปะทำให้ ไอเหมือนเราอ่าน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 มาแต่มันเป็นการอัดแบบเราจำมากกว่าเราไม่ได้เข้าใจมากจริงๆอะทำให้พอเราไปสอบข้างในแล้วอะมันลนแบบลนมากเลยที่เราอ่านมาทั้งหมดกลายเป็นว่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเจอข้อนึงหลุดแล้วเราก็หลุดไปทั้งแบบหลุดไปทั้งข้อสอบเลยทำให้ตอนนั้นที่ไปทำอะ ไปลนมากลนจนแบบไม่มีสมาธิในการสอบแล้วอะร้องไห้ในห้องสอบอะไปร้องไห้ตอนแบบตอน PAT 1ไปก็ร้องรู้ออกมาเสร็จปุ๊บรู้ตัวเลยว่าเราตายแน่ๆตอน PAT 2อะไปปง <laughs> ก็เลยเข้าไปทำแบบไม่คิดอะไร แล้วก็ตอน PAT 3เหมือนกันเราคาดหวังมากทำให้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเรากดดันตัวเองพอกดดันตัวเองเสร็จปุ๊บทำยังไงพอมันหลุดปุ๊บก็ไปเลยกลายเป็นว่าเหมือน PAT 1กับ PAT 3อะเรากดดันตัวเองเกินไปทำให้สอบจริงๆเราหลุดแล้วคะแนนออกมามันก็เลยได้ไม่ดี ได้ไม่ดีแบบ คนละเรื่องกับที่เราคิดไว้ คือตอนก่อนหน้านั้นที่เตรียมตัวไปลองแบบทำข้อสอบจับเวลานะทำหมดเลย อ่านหนังสือจับเวลาทำข้อสอบทำโจทย์เยอะมาก ก่อนหน้านั้นนะไปได้คะแนน ค่อนข้างโอเคสำหรับไป คือแบบดีกว่าตอนไปสอบจริงมากๆอะแล้วเราก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองแล้วว่าโอเค มันไม่น่าจะแย่ไปกว่านี้แล้ว แต่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วทำออกมาแล้วคะแนนออกมาจริงๆอะกลายเป็นว่า PAT 1กับ PAT 3อะมันแย่กว่าที่ไปคิดเยอะมาก นั่นแหละมันก็เลยแบบโอเค จบ จบแบบจบเลยอะกลับมาบ้านไปจำได้ไปแบบร้องไห้เยอะมากร้องจน ทะเลาะกับคนในบ้านอะเพราะว่าเขาเหมือนหาแบบเราเวอร์ไปอะไรเงี้ยแต่แบบตอนนั้นคือมันแย่มากจริงๆเป็นความรู้สึกที่แบบแย่มาก ถามว่าที่พังเพราะว่าอะไรก็นั่นแหละเพราะกดดันตัวเองด้วย เรื่องต่อมาคือตอนประกาศผลเนาะเพราะนั้นพอสอบเสร็จเรารู้ตัวแล้วว่าคะแนนเราอะไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เรามั่นใจ GAT มากคือ เหมือนแบบทำเสร็จปุ๊บออกมาเราจำคำตอบของตัวเองได้ แล้วเขาก็จะชอบแบบมีเฉลยชงเฉลยในทวิตใช่ปะเราก็ไปนั่งอ่าน แล้วก็นั่งดูนั่งดูนั่งดูเราก็คำนวณออกคะแนนออกมาว่า เออ เราผิดเท่านี้น่าจะได้สักประมาณเท่านี้นะ พอผลออกมาจริงๆ ก็ได้คะแนนตามที่เราคิดตรงนั้นไว้จริง ๆ และคะแนน GAT เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็เลยโอเคกับคะแนน GAT แล้วก็ เลขกับ <laughs> PAT 3ก็อย่างที่บอกว่าเรารู้ตัวแล้วว่าเราแย่แน่ๆคะแนนออกมาก็เลยแย่จริง ๆ ส่วน PAT 2เนี่ยอีวิชาที่ไม่คาดหวังอะไรกลายเป็นว่าได้มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย คือตอนที่เราทำมาเราไม่เคยทำได้ถึง100เลย เราทำถึงขั้นแย่แบบ ได้70อะไรอย่างเงี้ย แต่พอออกมาจริงๆมันก็เกิน100ใช่ปะเราก็แบบช็อกนิดนึงจนแบบว่า เอ๊ะ นี่คะแนนฉันจริงๆเหรอ เธอไม่ได้เอาคะแนนคนอื่นมาแปะช่อง PAT 2ฉันใช่ไหม คงไม่ใช่หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ กลายเป็นว่า PAT 2อะโอเคกว่าที่คิด ส่วน PAT 1กับ PAT 3ก็คือไป เรียบร้อยแล้ว พอถึงคะแนนประกาศเสร็จปุ๊บ เรารู้ตัวแล้วว่าโอเค มีรอบ3กับรอบ4รอบ3ใช้ GAT PAT 1 PAT 3ไม่น่าได้ ไม่น่าได้แน่ๆ เราเลยต้องแบบเปลี่ยนแผนณวันนั้นเลยว่าโอเค เราจะไปรอบ4นะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดไปตั้งแต่แรกว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว โอกาสสุดท้ายของเราคือรอบที่4ก็เลยมานั่งคำนวณคะแนนทันที คะแนนประกาศปุ๊บเราคำนวณคะแนนทันทีเลย กลายเป็นว่ารอบ3อะเราได้แบบน้อยมาก ทีเนี้ยพอเรารู้ตัวแล้วว่าโอเค คะแนนเราน้อยแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงต่อ จะไปรอบ4ไหม หรือว่าเราจะไปคณะอื่นดี แต่พอคิดไปคิดมาแล้วอะยังไงแล้วตอนนั้นอะเรามองภาพอื่นไม่ออกเลยนอกจากการที่เข้าวิศวะ และเรารู้สึกว่าพอเราคำนวณรอบ4ออกมาปุ๊บคะแนนเราอยู่ที่ประมาณ 21,300 400 ประมาณเนี้ย แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับแบบปีก่อนๆดู โอเค โอกาสเรายังมี ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาอะไรอ่ะ มันน่าจะไม่ถึง 21,000 แน่ๆสำหรับรอบ4 เพราะฉะนั้นอะเราก็เลยรู้ตัวแล้วว่าเราจะไปรอบ4 คือเราเป็นคนที่ ไม่อยากเห็นภาพตัวเองแบบ ยังไงดีอะคือเราโอเคกับการที่จะผิดหวัง แบบถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้อะเราเสียใจนะ แต่เราโอเค เพราะเราได้ลองแล้ว แต่เราจะไม่โอเคมากๆ ถ้าเราคะแนนถึงแต่เราไม่ยื่น เราเป็นคนที่ไม่ยอมเสียโอกาส ผิดหวัง เราโอเคที่เราจะผิดพลาดกับโอกาสที่เราเลือก แต่เราอะจะไม่โอเคแน่ๆ ถ้าเราจะเสียโอกาสนั้นไป ถ้าเราไม่ได้ทำ เราก็เลยตัดสินใจไปรอบ4โดยที่ เหมือนทุบหม้อข้าวหม้อแกงอะแบบเอาวะ เอาตายเป็นตาย เอาวะ ลองเลย แล้วถ้ารอบ4วิศวะจุฬายังไม่ได้อีก ก็ค่อยไปแบบอันดับ2อันดับ3อันดับ4ต่อไป แต่ว่าอันดับ2 3 4ของเรา ตอนที่เลือกรอบ4อะค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆ ก็เลยอ่ะ ตายเป็นตาย เอาไปรอบ4นั่นแหละ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมารอบ4เพราะว่าเราไม่ติดรอบ3นั่นเอง เย้ เศร้า ทีนี้เรามาพูดถึงความเครียดช่วงนั้นกัน ก็คือตอนช่วงรอผลสอบ จะข้ามตอนช่วงรอผลสอบรอบ3ไปนะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ติด เราก็จะ move ไปตอนรอผลรอบ4เลยละกัน คือจริงๆอะรอบ3ตอนนั้นมันประกาศประมาณเดือน5ใช่ปะ และเราอะ ไม่อะไรกับช่วงนั้นเลย ก็คือแบบโอเค โอเค ก็เดี๋ยวรอบ3มา เดี๋ยวเราดีใจกับเพื่อนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ยื่นรอบ4เนาะ แล้วก็รอแค่เดือนเดียวเอง เดี๋ยวช้าเดือนเดียวไม่เป็นไรหรอก แต่กลายเป็นว่าพอประกาศผลรอบ3ปุ๊บ เราแบบโทรไปหาเพื่อน เราโทรไปหาทุกคนที่เขาติด แบบทักไป แล้วก็แบบเราดีใจกับเขามากจริงๆ แต่พอดีใจเสร็จปุ๊บ เราร้องไห้เว้ย คือร้องไห้ตรงที่แบบ คือลึกๆอ่ะ มันก็แบบเฟลนะที่เราไม่ติดรอบ3แบบเราเห็นเพื่อนติด คือเราดีใจเว้ย แต่ก็แอบจะแบบอิจฉานิดนึงใช่ปะ เพราะว่าแบบโอเค เราต้องรอ เรายังไม่มีที่เรียน กลับโรงเรียนไปแล้วก็ยังแบบบอกเขาไม่ได้เต็มปากว่าเรามีที่เรียนแล้ว คือถึงตอนนั้นมันจะติดสักที่หนึ่งก็จริงอะแต่ว่าแบบสุดท้ายเราก็สละสิทธิ์ใช่ปะ ก็กลายเป็นว่าก็ยังไม่มีที่เรียนอยู่ดี หรือแบบถึงแม้คะแนนรอบ4อะมันจะถึง โอเคแล้วก็ตามแบบมีสิทธิ์ติดอยู่แล้วก็ตามอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ officially ติดอะ ก็เลยแบบเคว้งมาก กลายเป็นว่าช่วงระยะ1เดือนในการรอผลตอนนั้นมันเป็นระยะเวลาที่นานมาก มากๆ วันวันหนึ่งผ่านไปได้แบบช้ามาก ตอนกลางคืนก่อนจะนอนก็คิดตลอดว่าแบบเหลือเวลาอีกกี่วันอะเรานั่งนับถอยหลังทุกวัน แบบมันแย่มากจริงๆอะแล้วยิ่งช่วงนั้นอะพอเพื่อนมันเริ่มติดเยอะ คือด้วยความที่ห้องเราอะ เด็กเข้าอินเตอร์เยอะมาก ก็กลายเป็นว่าเขาติดกันตั้งแต่รอบแรก แล้วก็มันมีคนที่ติดรอบ3อีก ทำให้รอบ4อะคนที่รอผลจริงๆอะน้อยมาก แทบจะไม่มีแล้วอะก็เลยแบบ เหมือนเราเป็นคนที่ยังไม่มีที่เรียน แล้วจะมีคนถามมาเยอะมากเหมือนกันว่าแบบพี่ไปมีที่เรียนยัง ไปมีที่เรียนหรือยัง ญาติญาติถามว่าไปมีที่เรียนหรือยัง ขนาดแบบนั่งมอไซค์แบบไปซื้อของจากที่หนึ่งอะซึ่งแบบพี่ที่ขี่มอไซค์อะเขารับส่งเราตั้งแต่เรายังอยู่เอกตาใช่ปะเขาก็ถามว่าแบบติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะหรือเราควรเครียด แล้วก็กลายเป็นเครียดจริง เพราะมันเหมือนแบบ มันเหมือนยิ่งตอกย้ำว่าแบบเรายังไม่มีที่เรียนนะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นช่วงนั้นแบบแย่มากจริงๆจิตใจแย่มากแบบต้องออกไปหาเพื่อนแบบโทรหาเพื่อนทุกวัน หรือว่าแบบขนาดเดินผ่านร้านแบบที่ขายชุดนิสิตอะเรายังได้แต่มองอะแล้วก็แบบคิดในใจว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะได้ใส่ชุดนิสิตของที่ไหนอะ มันแบบ คือพอ ตอนแรกเราก็คิดนะว่าแบบไม่เครียดหรอกแค่เดือนเดียวเองยังไงเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วแต่ว่าก็กลายเป็นว่า แย่มากแย่กว่าตอนที่เรารู้ว่าแบบตัวเองคะแนนน้อยอีกอะ <laughs> แล้วก็ พอมันเหมือนแบบ mental breakdown มากๆอะช่วงนั้นเวลาก็ผ่านไปช้าๆช้าๆช้าๆจนถึงวันประกาศผล วันที่เท่าไหร่นะ7ป่ะ แล้วก็ประกาศตรงเวลามากประกาศ6โมง6โมง แล้วด้วยความที่ว่าแบบเราต้องไปดูผลที่สตูเด็กดีใช่ปะ เขาคนอื่นก็รู้หมดแล้วแล้วเราก็ต้องแบบเปิดตอนนั้นเพราะแบบต้องถ่ายด้วยแล้วก็เปิดด้วยแล้วเพื่อนก็โทรมาไม่หยุดเลยแบบไปติดจังติดจังติดจังเฮ้ยไปติดแล้วด้วยนั่นแบบยังไม่รู้ต้องเปิด แบบพอเปิดผลปุ๊บอะคือในใจก็คิดนะว่าแบบเอ้ยอาจจะติดแหละแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่มันพอมันผ่านไปเรื่อยๆๆๆๆๆแล้วอะเราก็เริ่มแบบมีความไม่มั่นใจว่าเอ้ยหรือเราจะติดไหมเฮ้ยหรือเราจะไม่ติดเฮ้ยหรือคะแนนมันจะเฟ้อมากๆเพราะว่าตอนรอบนั้นน่ะรอบสี่อะในประกาศมันเขียนแค่รับแค่50คน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคะแนนเรามันพอหรือยังมันดีพอหรือเปล่า กลายเป็นช่วงนั้นเราต้องไปบนด้วยเว้ยเราบ่นว่าเราจะวิ่งรอบสวนลุม20รอบ สุดท้ายไม่ได้วิ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้วิ่ง <laughs> หนูขอโทษค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปวิ่งให้นะคะแต่ว่าหนูขอรอโควิดมาก่อนเดี๋ยวหนูจะไปวิ่งให้ค่ะ ช้านิดนึงนะคะ แต่ก็นั่นแหละแบบมันแย่มากอะคือถึงเรามั่นใจอะไรขนาดไหนแต่พอถึงเวลาจริงๆอะความมั่นใจมันก็หายอะแต่พอผลประกาศปุ๊บพิมพ์เลขแบบมือสั่นมากพิมพ์กดปุ๊บมันขึ้นเด้งปากขึ้นมาว่าแบบติดอันดับหนึ่งคือวิศวะจุฬากรี๊ดกรี๊ดแบบกรี๊ดเลยอะคือคนแรกที่หันไปก่อนคือกอดนุ่นแบบนุ่น อย่างเงี้ยก็แบบมันเหมือนประมาณแบบว่าชีวิตนี้ complete แล้วอะคือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำสิ่งที่เราแบบอ่านหนังสือแบบข้ามวันข้ามคืนในระยะเวลาแค่2เดือนที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้การหักดิบเปลี่ยนจากอินเตอร์มาภาคไทยการต้องเริ่มเตรียมตัวใหม่ทั้งหมดหรือว่าแบบการที่เรา พยายามสักอย่างหนึ่งอะการที่เราทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งโอกาสทุกอย่างนั้นเพื่อวิศวะจุฬาอย่างเดียวมันก็แบบประสบผลทำให้เราแบบภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วแบบเราก็แบบเชื่อมากๆว่าพ่อเราที่เคยแบบทะเลาะกันแทบตายเรื่องที่เราจะเปลี่ยนมาวิศวะเขาก็แบบคงดีใจกับเราแม่เราก็ดีใจมากๆคือกลายเป็นช่วงนั้นแบบมีความสุขมากๆแบบพอได้ไปสัมภาษณ์รู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่มันคือสิ่งที่เราพยายามมาตั้งนานอะมันภูมิใจมากๆมันแบบความเหนื่อยล้าทั้งหมดตอนนั้นหรือแบบความเครียดทั้งหมดไอ้สิ่งที่เราร้องไห้มามันหายเหนื่อยอะเป็นความ feel good ที่แบบ good มากๆจนกระทั่งเข้ามาเรียนก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคยากเลย แต่ก็ประมาณนั้นแหละมันก็คือเป็นช่วงระยะเวลาในการรอที่ยากลำบากเหมือนกัน แต่ผลออกมามัน worthwhile มากๆ อันนี้ก็แบบเป็นเรื่องทั้งหมดตอนช่วงที่เราตัดสินใจเข้าเนาะแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็รอผลจนถึงติดรอบ4เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบว่าอยากรู้ตอนประสบการณ์การเตรียมสอบของเราแบบว่าเราเตรียมสอบยังไงตารางการอ่านหนังสือหนังสือที่ใช้ที่เรียนพิเศษที่เราไปเรียนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกให้อีกคลิปนึงเพราะว่าน่าจะต้องพูดนาน อันนี้ก็ถือว่าแบบมาแชร์ประสบการณ์การรอดีกว่า แต่ว่าถ้าพูดทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนาะสิ่งที่เราได้จากตอนที่เราเตรียมตัวมาทั้งหมดอะอย่างแรกก็คือเราค่อนข้างเชื่อมั่นในความ ตั้งใจอะแบบว่าไอ้มันจะมีคำพูดว่าถ้าแบบเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะผลที่มันจะออกมา มันจะเป็นตามที่เราคิดแน่ๆ ตอนแรกเราไม่เชื่ออะไรแบบนี้เลย เพราะเราก็คิดว่าแต่ที่ถ้าเราไม่เก่งอะมันก็ไม่ได้หรอกใช่ปะ แล้วเราก็แบบโดนคำมาเยอะแบบตั้งแต่เรียนว่าเออไปเก่งภาษามากเลยนะ ไปแบบอังกฤษเก่งมากนู่นนี่นั่นทำไมไปไม่ไปเข้าอินเตอร์ล่ะทำไมไปไม่ไปด้านภาษาล่ะ มันน่าจะรุ่งนะ วิศวะจะไหวหรอ แล้วภาคไทยด้วยอะไรเงี้ย เราโดนคำพูดนี้มาเยอะมาก แล้วตอนนั้นเราก็คิดอย่างหนึ่งว่าได้เดี๋ยวจะทำให้ดู ยิ่งเจอคำพูดจากญาติตัวเองว่าติ่งเกาหลีแบบนี้จะติดหรอ เราเลยแบบ ได้เดี๋ยววันประกาศผล เดี๋ยวจะเอาใบที่ใบเดี๋ยวจะปริ้นมาให้ดูเลยว่าติดวิศวะจุฬานะ แบบยื่นไปเลยพิ้วอย่างนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ยื่นเพราะว่าญาติไม่มาให้ ญาติไม่มาให้อวด แต่ก็นั่นแหละ แต่ตอนนั้นนะเคยคิดไว้นะว่าแบบถ้าติดเมื่อไหร่นะจะไปเกาหลีจะไปยืนหน้า JYP แล้วก็แบบจะตะโกนว่าติดวิศวะแล้วเว้ยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ทำเพราะไม่ได้ไปเกาหลี นั่นแหละ เดี๋ยวคอนนี้เดี๋ยวจะไปทำให้ดู ส่วนอีกเรื่องนึงตอนช่วงที่เรารอ เราก็รู้สึกว่า เป็นช่วงระยะเวลาในการรอมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบยากลำบากเหมือนกันสำหรับเรา แต่ว่าเราอะได้คำถามนี้มาเยอะมากอย่างเช่นประมาณว่าถ้าไม่เก่งฟิสิกส์ถ้าไม่เก่งเลขแบบเรียนได้ไหมอย่างงี้ใช่ปะเราเคยตอบไปว่ามันเรียนได้นะ แต่จะขอขยายความว่าคำว่าเรียนได้ใช่ ถ้าเราแบบ เข้ามาแล้วเราเหมือนแบบศึกษาเพิ่มขึ้น คือก็ยอมรับว่าการที่เราได้คะแนนแบบ part นั้นน้อยใช่ปะยิ่งเหมือนเราอะได้คะแนน PAT 1กับ PAT 3น้อยเข้ามามันก็ค่อนข้างที่จะยากในช่วงแรกนะ เพราะแบบเราต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าคนอื่นเหมือนกันอะเพื่อที่จะให้ พื้นฐานเราอะมันไปทันคนอื่นได้อะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำอะและเราศึกษาหรือแบบเราอ่านหนังสือเยอะทำโจทย์เยอะอะยังไงก็เรียนได้ แบบพวกความรู้อะมันพัฒนาได้ แต่สิ่งที่มันจะทำให้เราอยู่วิทย์วะไม่ได้คือถ้าเราไม่พยายามหรือเราไม่อ่านหนังสือ ถ้าเราไม่หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือแบบเราไม่ตั้งใจกับมันอะ เราว่าต่อให้เก่งหรือไม่เก่งยังไงอะมันก็ลำบาก คนขยันน่ะ เราว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเข้ามาแล้วถ้าเรารู้ตัวว่าเราอยากเข้าวิทย์วะมากๆ อยากให้ตั้งใจนะคะ แล้วก็เข้ามา แล้วก็พยายามทำโจทย์อ่านหนังสือเยอะๆ เราว่ายังไงก็เรียนได้แน่นอน เย้ นั่นแหละก็เป็นเหมือนแบบประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราที่เราก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ว่าเราเป็นยังไง เครียดหรือเปล่าวะ แต่นั่นแหละ แต่ก็แบบถ้าใครที่รอผลอยู่ก็แบบอยากให้สู้ๆนะ แล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่า มีเราเป็นกำลังใจ เพราะว่าเราก็ผ่านมาแล้วเราก็เข้าใจพวกแกมากๆ แล้วก็สำหรับน้องๆม.6 ที่กำลังจะเตรียมตัวเข้าสอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวะก็ได้ เราก็อยากให้แบบพยายามค้นหาตัวเองให้เจอเหมือนกันเนาะ แล้วก็อยากให้แบบดูว่าเราอยากทำอะไร เราเห็นภาพตัวเองเป็นอะไร เราก็อยากให้ไปทางนั้นแบบไปให้สุด ไม่อยากให้แบบไปตามแบบคำพูดคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากให้เลือกจากตัวเราจริงๆ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราได้เลือกเข้าหรือเลือกพยายามที่จะอ่านหนังสือในสิ่งที่เราอยากจะเข้าจริงๆอะ ไอ้พวกความพยายามอันนั้นอะมันจะพุชให้เราอะไปได้ไกลที่สุดเท่าที่ limit ของเรามันจะไปได้ และเราเชื่อว่าผลที่ออกมามันจะดีแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้เนาะ อาจจะแบบตึงๆนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประสบการณ์การเตรียมตัวในการสอบและที่เรียนหนังสือแล้วก็ที่เรียนพิเศษ แล้วก็หนังสือต่างๆให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากนะคะที่อยู่กันจนถึงจบคลิปนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe กดทุกอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็ ขอโฆษณาว่าถ้าเกิดใครมีร้านที่แบบเป็นร้านเครื่องเขียนหรือร้านแบบว่าพวกกระดาษน่ารักน่ารักนะคะ ช่วยแปะในคอมเมนต์ให้ดีนะคะ อยากซื้อมากเลย ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ